มสอง
ถ่ายหรือถ่ายรูป จุดนี้นะคะกี่โมงเนี่ย ร้านปิดแล้ว แต่เราเพิ่งเริ่มต้น เราเพิ่งเริ่ม
เคลียร์แม่ทมก่อนเคลียร์แม่ทม
แม่ทม
อ้าวว่าไงล่ะหนู อ่าแม่ว่าวันนี้เราว่าโอเคนะ
แม่ดูดนิ้วด้วยดูดนิ้วดูดนิ้ว
อ่าเดี๋ยวแม่ขอตัวไปหาพ่อรองก่อน ป่านนี้พ่อชักว่าวรอแล้ว
ว่าพอลองหลับ
ในจุดนี้นะแม่ว่าพ่อรองน่าจะชักว่าวรอแล้ว เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ขอไปทำหน้าตาตกใจให้พ่อก่อน แม่ต้องเข้าไปแล้วทำหน้าฮะ พ่อเขาจะได้ดีใจว่าพ่อเขายังโอเค นะเฮ้แม่มาเฮ้
ได้บอกว่าสภาพนี้มันไม่ได้เมานะคะ ไม่ได้เมาจริงที่พูด
กระพริบตากระพริบตา
กระพริบตานาน
กระพริบตาอยู่
อ่ะต่อต่อต่อ เฮ้ยจ้ะ
เราที่รู้ว่าเรากินกันเมื่อกี้รสชาติเป็นไงคะ
โอเคนะแม่ว่าแม่ว่าโอเคนะ
เค็มมาก
แม่โอเคแต่กูไม่โอเคนะคะแม่คะ
อ่ะงั้นเรื่องของมึง อันนี้แม่ไม่เกี่ยว
แม่ลงมายันข้อมือเลยเมื่อกี้
ให้จ้วงลงไปเลย
นี่ไง
จ้วงอย่างนี้
โอเคแม่จ้วงแต่มี
กูแค่นี้เอง
นี่อันนี้โอเคนี่
กูแค่นี้แค่นี้
นี่ล้วงหีกันมาก่อน
บ้าเหรอ ก็คันๆเอาน้ำแข็งลงไปถู เออ ใส่
แต่น้ำแข็งไม่ถึงกูนะหายหมดแล้วนี่
อีนี่อีนี่
เดี๋ยวเมียว
จ้าทำไงจ้า แล้วก็
ถามว่าแก้วนั้นแก้วใคร แก้วกู
เนี่ยไม่ใช่แก้วกู
อ้าวไอตัวไอตัวนี้ก็นั่งนิ่งๆไม่ได้ช่วยกูด้วย
กูก็โดน
นี่กูก็โดนว่ะ
ไอ้เหี้ยแก้วเข็ม
อืม อ้าวสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้ว
สวัสดีค่ะ อันยอง